สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่ศาลจำลองคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ มาติดตามกับการสอบ รายวิชาการว่าความและจัดทำเอกสารทางกฎหมายนะครับ ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์นะครับ โดยท่าน อาจารย์ประดิษฐ์แป้นทองนะครับ เป็นผู้สอนนั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศกันครับ
ข้าพเจ้าขอสาบานต่อพระเจ้าแผ่นดินแดงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความและความจากความจริงทั้งสิ้น
พยานทราบช่วงเวลาที่เหตุเกิดไหมครับ
ทราบครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
ครับ พยานทราบสถานที่ที่เหตุเกิดไหมครับ
ทราบครับ
พยานเคยไปบริเวณนั้นบ่อยไหมครับ
ไปเป็นประจำครับ
ทำไมพยานจึงไปบริเวณนั้นเป็นประจำครับ
เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีหญ้ารกทึบและมีต้นไม้สูงอยู่มาก
พยานช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ในวันนั้นหลังจากที่ดิฉันปิดร้านแล้วค่ะ ดิฉันได้รับโทรศัพท์จากแม่ของดิฉันว่าลูกสาวของดิฉันป่วยกระทันหัน ดิฉันจึงรีบขับรถออกจากร้านไปในเส้นทางนั้นค่ะ ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุ ดิฉันได้ชะลอรถค่ะ เพราะว่าเนื่องจากในบริเวณนั้น มักจะมีชาวบ้านนำวัวมาเลี้ยงอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็มักจะมีฝูงวัว ข้ามถนนอยู่เป็นประจำค่ะ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ ดิฉันได้สังเกตเห็นฝูงวัวกำลังจะเดินมาบริเวณไหล่ทางค่ะ ดิฉันจึงได้ทำการ หยุดรถเพื่อรอให้ฝูงวัวนั้นข้ามไปก่อนค่ะ ในขณะที่ดิฉันหยุดรถเพื่อรอให้ฝูงวัวเดินมาถึงไหล่ทางและข้ามถนนค่ะ ดิฉันสังเกตเห็นรถของผู้เสียหายค่ะขับมาในเลนฝั่งตรงข้าม ด้วยความเร็วและก็บีบแตรเสียงดังค่ะ และหลังจากนั้นดิฉันก็เห็นรถของผู้เสียหายเสียหลักล้มลงค่ะวัวที่อยู่บริเวณนั้นก็วิ่งแตกตื่นกันไปค่ะ
อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงรายวิชาที่สอบในวันนี้ครับเชิญครับ
ทีนี้วิธีการหาค้านพยานลักษณะแบบเนี้ย
ครับ สวัสดีครับ
เขามีการให้การอะไรมา
ในการสอบปฏิบัติวิชาว่าความและการจัดทำเอกสารทางกฎหมาย
เราก็ควรหาค้านว่าที่พยานมาให้การในวันนี้ตัวพยานไม่เคยไปให้การกับพนักงานสอบสวนไว้ใช่ไหมแบบเนี้ย
นะครับ ในปีนี้ก็จะเป็นการสอบปฏิบัติของนักศึกษาชั้นปีที่ 4ที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนตั้งแต่การจัดทำเอกสาร
อันนั้นมันก็จะเป็นการให้การลอยๆหรืออาจจะเป็นพยานที่ตั้งแต่มาในภายหลังแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นะครับหรือว่า
ซึ่งเอกสารที่ทำคดีจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงครับ
ในกรณีที่ จำเลยที่หนึ่งเนี่ย
คดีที่เกิดขึ้นจริงในศาล
ย้อนไปในส่วนของจำเลยที่หนึ่งที่ทนายจำเลยเอามานำสืบเนี่ยนำสืบไปนำสืบมาเนี่ย
แล้วก็เรามา สมมติชื่อนะครับให้นักศึกษานะครับเป็นคู่ความในคดีแทน
ปรากฏว่าให้จำเลยเนี่ยอธิบายแนวทาง
แล้วก็ให้นักศึกษาเป็นทนายหรือเป็นพนักงานอัยการ
พฤติการในวันเกิดเหตุว่าเป็นยังไงจำเลยก็อธิบายในวันเกิดเหตุว่า
แล้วก็ นักศึกษาจะต้องฝึกเขียน คำฟ้อง
เอาวัวไปเลี้ยงอะไรโน่นนี่นั่นปรากฏว่ามีเสียงประทัด
คำให้การ บัญชีพยาน แล้วก็เขียนคำเบิกความนะครับหรือร่างคำเบิกความ
เพราะว่าในวันเกิดเหตุมันอยู่ใกล้วัดหรืออะไรเนี่ยที่พี่ตั้งความใช่ไหม
แล้วก็เตรียมการฝึกซ้อมเป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือน
เรานำสืบแบบนี้แล้วจำเลยเบิกความแบบนี้ใช่ไหม
นะครับเมื่อฝึกซ้อมได้
ว่ามันมีเสียงประทัดอะไรเนี่ยแต่ทีนี้
เสร็จแล้วก็จะให้นักศึกษามาสอบกับ
ถ้าจริงๆเนี่ย
วิทยากรท่านผู้ทรงคุณวุฒิ
จำเลยเบิกความลักษณะแบบนี้
ที่มีประสบการณ์ในการว่าความเป็นระยะเวลานาน
ทีทนายฝั่งตรงข้ามก็ต้องมาดูแหละ
ซึ่งก็ได้แก่
เขาเบิกความแนวนี้
ศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ม.อุบลนะครับที่เป็นประกอบอาชีพทนายความและก็เป็นพนักงานอัยการ
เอาคำให้การชั้นสอบสวนมาดูเลย ว่าเขาให้การตรงกันไหมซึ่งจริงๆเขาให้การคนละอย่าง
ซึ่งท่านก็จะมาสอบปฏิบัติแล้วก็ให้คะแนนให้คำแนะนำ
เราก็ต้องเอา คำเบิกความของพยาน
แก่นักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรม
มาถามค้านเลยว่าอันนี้เป็นคำเบิกความของพยานในชั้นสอบสวนใช่ไหม
จากอาจารย์ผู้สอนมาแล้วว่าจะสามารถ
พยาน เบิกความต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะไม่มีการข่มขู่ถูกต้องไหมลายมือของพยานใช่ไหมครับ
ทำการ ทำศาลจำลอง เหมือนกับ
ใช่
วิธีปฏิบัติที่เกิดขึ้นจริงในศาลได้
แต่ทีนี้พยานครับพยานที่เบิกความต่อทนาย
มากน้อยขนาดนั้นและมีข้อบกพร่องตรงไหน
จำเลยถามไปเมื่อกี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นโอ้วัวมันตื่นตกใจเสียงประทัดพยานครับดู
เราก็จะไปพัฒนาปรับปรุงและให้คำแนะนำและให้นักศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองในโอกาสที่จะไปประกอบอาชีพต่อไปครับ
คำให้การของพยานเนี่ย ในคำให้การดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ให้การเกี่ยวกับเรื่องเสียงประทัดวัวตกใจอะไรเลยใช่ไหม
ในภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของการนำเสนอของนักศึกษาครับ
โอ้ในส่วนของอาจารย์ผู้สอนนี้ตื่นเต้น
ครับให้พยานดูเถียงไม่ออกเลยอย่างเงี้ยมันก็จะกลายว่าทำลาย
ตื้นตันใจครับ
น้ำหนักพยานฝ่ายจำเลย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างในส่วนของ วิชาว่าความเมื่อสักครู่ครับ
รู้สึกว่าเหมือนการว่าความจริงๆเลยค่ะ รู้สึกมันใช่ไหมคะพี่เบสทุกอย่างเหมือนกระบวนการจริงๆเลยค่ะ
อ่า
ท่านอาจารย์ได้ให้เราปฏิบัติจริงทำจริง ก็จะได้รู้ว่าการที่จะไปทำงานในสายนี้ต้องทำยังไง
อืม ครับ
ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเมื่อกี้เป็นคดีอะไรครับ
เมื่อกี้เป็นคดีอาญาค่ะ คดี รถชนวัวค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็มันจะมีการเลี้ยงสัตว์บนท้องถนนกันเยอะ ก็เลยเลือกคดีนี้มาทำค่ะ
แล้วของเรานี้ทำหน้าที่อะไรกันบ้างแต่ละคน
ผมรับหน้าที่เป็นอัยการโจทก์ครับ
อ๋ออัยการโจทก์ต้องทำ ข้อมูลเยอะไหม
ทำ ก็รวบรวม ข้อมูลแล้วก็สั่งพนักงานสอบสวนเพื่อจะสั่งฟ้องต่อไปครับ
อ่าครับของเราล่ะ ของเราทำหน้าที่อะไร
อ๋อส่วนหนูเป็นพนักงานสอบสวนนะคะ
อืม ครับ
เป็นพนักงานอัยการค่ะ
เป็นพยานผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ครับ
เป็นผู้เสียหายในคดีค่ะ
เห็นบอกว่ามี ศิษย์เก่านะครับอัยการแล้วก็ทนายความ มาทำหน้าที่ผู้พิพากษาด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับเราได้ข้อมูลอะไรเยอะไหมครับ
รู้สึกว่าการที่พี่เขามาแชร์ประสบการณ์ก็ทำให้เรารู้ว่าสถานการณ์จริงที่เราจะต้องเจอมันเป็นยังไงบ้าง ก็จะได้มีแบบแนวในการปฏิบัติค่ะ
ในส่วนการสืบพยานของอัยการทั้งสองท่าน พี่อัยการกับพี่ทนายเขาก็ชมว่าสืบพยานจัดการลำดับอะไรต่างๆได้ดีค่ะ แล้วก็มีพยานหลักฐาน ค่อนข้างที่จะมัดตัวจำเลยได้ค่ะ
อ่าครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกก็มีความหนักใจครับว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลานานครับในการทำเพราะว่า ต้องทำเป็นงานกลุ่มกับเพื่อนครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เป็นการขึ้นว่าความในศาลจำลองครับ ก็มีความหนักใจนะครับ แต่ว่าพอได้ทำออกมาแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในเพื่อนครับว่าทุกคนทำได้ดีมากเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของการทำงานของกลุ่มเหล่านี้ต้อง แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
ครับ
ช่วยกันยังไงบ้าง
ก็ ก็คือ
ช่วยกันคิดคำค้านคำแถลงอะไรกันคำให้การอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า ครับ
เนื่องจากว่าวิชาในปี 4ก็จะมีความหนักมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ต้องมีการแบ่งเวลาแล้วก็นัดเวลากันครับสละเวลาเพื่อที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ว่ามาแบ่งกันว่าแบ่งบทกันว่าจะใช้คำถามค้านแบบนี้จะใช้คำถามแบบไหน หรือว่าใช้การถามยังไงที่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจำเลยฝั่งเราได้ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวิชาว่าความผ่านไปเมื่อสักครู่ครับ
ก็ดีค่ะแบบอาจารย์ทั้งอาจารย์ก็ดูแลดีแล้วก็พี่วิทยากรที่มาให้ความรู้ก็ให้ความรู้ได้เยอะเลยค่ะ
ของเราทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นพยานค่ะ
เป็นพยาน
ฝั่งจำเลย
เราต้องมีการเตรียมข้อมูลอะไรยังไงบ้าง
ก็จะเป็น เขียนคำร้องเขียนคำฟ้องแล้วก็เขียนคำให้การคำเบิกความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเรียนรู้ถึงกระบวนการของศาลค่ะเรียนรู้กระบวนการที่เราจะดำเนินการทางศาลอย่างเงี้ยค่ะให้เราลองฝึกลองทำเองเราจะได้รู้ค่ะว่ามันทำยังไงเป็นยังไง
อืม อืม
เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ขึ้นศาลจำลอง แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ
ครับ
เป็นวิชาที่เราต้องฝึกทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ในการไปใช้ในอาชีพสายอาชีพนักกฎหมายอยู่แล้วค่ะ
ก็มาเรียนนิติศาสตร์ม.อุบลเยอะๆนะครับ
อ่า ขอบคุณครับนี่คือว่าที่บัณฑิตนิติศาสตร์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พวกพี่เนี่ยต้องขับรถมอเตอร์ไซค์จากม.อุบลเนี่ยเข้าไปนั่งฟังวิธีการพิจารณาอยู่ที่ศาล ถึงจะเห็นว่าท่านทำยังไงเข้าไปก็ไม่รู้เรื่องก็ รู้แต่ว่าตามที่เราเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่าวิธีพิจารณาคดีต้องพิจารณาโดยเปิดเผย
วิชาว่าความเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วนะคะสำหรับโจทย์มันเหมือนทุกอย่างมันรวมอยู่ในเรื่องนี้ค่ะเพียงแต่ว่าพอเป็นวิชาก็ขอบคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทั้งคนที่ได้คะแนนที่ดีก็ถือว่าเป็นเหมือนขวัญกำลังใจส่วนน้องๆที่คะแนนยังไม่เท่าเพื่อนนะคะไม่ได้เป็นผู้ชนะก็ไม่ต้องท้อมันเป็นเพียงแค่การทดสอบเนาะมันอาจจะมีในส่วนของบางเรื่องที่มันเราอาจจะ มีแตกต่างจากเพื่อนไปนิดนึงอย่าเพิ่งท้อใจนะคะอย่าไปคิดมากเราก็เพิ่มนะคะพัฒนาตัวเองเพิ่มไปอีกนะคะให้ดียิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ